วันที่ เจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ดอกเตอร์อดุล พรหมแสง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตหนึ่ง พร้อมด้วยนายอัมพรชัยอาวุธ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตหนึ่ง นายมหามะเภาซีไซการี หัวหน้าศูนย์ส่งเสริมอิสลามศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตหนึ่ง นางนุรมนลาเตะ ศึกษานิเทศ นางสาวนุรฮยาตีเจโกะ และนางสาวอาดีลาดอเลาะ พนักงานราชการ เข้าร่วมการประชุมเตรียมความพร้อมจัดการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านอิสลามศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ สอง ผ่านโปรแกรม Zoom Cloud Meeting เพื่อรับฟังการชี้แจงการดำเนินการจัดการทดสอบ ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ณ ห้องประชุมบูหงาตันหยง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตหนึ่ง การจัดการทดสอบ I-NET ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ สอง ได้กำหนดจัดการทดสอบระดับตอนต้น ตอนกลาง และตอนปลาย ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้